คันแรกพบกับ Mercedes-Benz C300e รถหรูหัวใจปลั๊กอินไฮบริด สะท้อนตัวตนที่ไม่เหมือนใคร พร้อมดีไซน์ที่บ่งบอกความเป็นคุณ Mazda CX-3 แรงประหยัดครบจบในคันเดียว Honda City Hatchback 1.0 Turbo RS
รถ SUV ไซส์ใหญ่หัวใจอเมริกัน Ford Everest รถกระบะอเนกประสงค์ แกร่ง ลุยทุกอุปสรรค Mitsubishi Triton สวัสดีค่ะ แก้มค่ะ
และแก้มค่ะ กับการประมูลรถสวยคัดพิเศษสภาพนางฟ้าครั้งที่ 85 ค่ะ
ไม่ชนหนัก ไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วม และมั่นใจไมล์แท้100%ค่ะ รอบนี้จะมีรถอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
คันแรกพบกับ Mercedes-Benz C300e รถหรูหัวใจปลั๊กอินไฮบริด มาพร้อมกับกระจังหน้าสีเงินโครเมียมและล้ออัลลอย 5 ก้านคู่ ขนาด 18 นิ้ว ไฟหน้าแบบ LED High Performance ภายในมาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมปุ่มควบคุมแบบ Touch Control เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุหนัง Artico พร้อมกุญแจแบบ Keyless Start สะท้อนตัวตนที่ไม่เหมือนใคร พร้อมดีไซน์ที่บ่งบอกความเป็นคุณ Mazda CX-3 การออกแบบด้วยคอนเซปต์ Kodo Soul of Motion ด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light เข้ากับกระจังหน้าขนาดใหญ่ได้อย่างลงตัว ภายในคอนโซลหน้าแบบใหม่ Grand Lux เบาะหนังสีดำแต่งด้วยด้ายสีเทา พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปุ่มหมุนที่คอนโซลกลางใช้ควบคุม MCD Connect แรงประหยัดครบจบในคันเดียว Honda City Hatchback 1.0 Turbo RS กระจังหน้าสีดำเงา Gloss Black พร้อมสัญลักษณ์ RS ล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้ว ไฟหน้าแบบ LED ปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติ ภายในโดดเด่นด้วยเบาะผ้าสลับหนังกลับ พวงมาลัย 3 ก้านมัลติฟังก์ชัน จอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้ว Advanced Touch รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay
รถ SUV ไซส์ใหญ่หัวใจอเมริกัน Ford Everest มาพร้อมดีไซน์อันโฉบเฉี่ยว ดูแข็งแกร่งทรงพลัง มาพร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลน HID ปรับสูงต่ำอัตโนมัติ ดุดันด้วยล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้ว ภายในจอทัชสกรีน full color ขนาด 8 นิ้ว สามารถพับเก็บเบาะที่นั่งในแถวที่ 3 ด้วยระบบไฟฟ้า และหลังคา panoramic moonroof รถกระบะอเนกประสงค์ แกร่ง ลุยทุกอุปสรรค Mitsubishi Triton ดีไซน์ด้านหน้า Dynamic Shield กระจังหน้าสีดำขนาดใหญ่ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Bi-LED ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยโทนสีดำ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ควบคุมจอแสดงข้อมูลการขับขี่ MID พร้อมช่องเสียบ USB บริเวณคอนโซลหน้า และทั้งหมดคือรถที่เราคัดมาให้ชมค่ะ พบกันที่การประมูลรถสวยคัดพิเศษสภาพนางฟ้าครั้งที่ 85 ค่ะ
ชมรถจริงได้ตั้งแต่วันที่ 6 มกราคมตั้งแต่ 9 นาฬิกาเป็นต้นไป และประมูลได้ในวันที่ 7 มกราคมตั้งแต่ 14 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
คอปุ๊บ
อนุมัติปั๊บ กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
สแกน QR Code ได้เลย
สแกน QR Code ได้เลย
นอกจากนี้เรายังมีประกัน Auto Safety Care Plus ชุดประกัน 800,000 บาท และประกันอัคคีภัยคุ้มครองนาน 45 วัน